นั่งลุงนั่งลุงพุงพลุย ไอ้นูนุยไอ้เทงไอ้ทองไอ้สมอยสีแก้วไอ้ควันเมือง ว่าเรื่องลกยืนหนึ่งไม่ใครเครื่อง ดาวตายรุ่งเรืองบนจอผ้าเฮ หัวเถิกผมยิกนิ้วซ้ายงองิกนิ้วขวาว่าใหญ่พงพังไม่เกรงใจ ไอ้เทงนั่นไงสิกับไอ้นูนุย ไอ้นูนุยนี่คนใส่ซื่อ อือฮือตัวเตี้ยพุงยานไม่ชอบเสียจานว่าฉันปากเหมือนวัวมาถึงตัวอายยอดทองยอดทองชายาบ้านายตามสไตล์ของคนบายิงโอ้อวดเสียจริงว่าเจ้าชูตัวพอ
หนังตะลุง ศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมายาวนานในภาคใต้ของไทย คือการเล่าเรื่องผ่านเงาของตัวหนังที่ฉายบนจอผ้าขาว และหนึ่งในบุคคลสำคัญที่รักษาและสืบสานศิลปะแขนงนี้คือ นายเจือ เพชรสุข นายหน้าหนังตะลุงผู้มากประสบการณ์ ผู้เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนวงการหนังตะลุงไทย นายเจือ เพชรสุข ไม่เพียงแต่เป็นนักแสดงหนังตะลุง แต่ยังเป็นนายหน้าหนังตะลุง หรือผู้ที่ทำหน้าที่จัดหางาน ประสานงาน และส่งเสริมคณะหนังตะลุง ให้ได้มีโอกาสแสดงตามงานต่างๆ ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ บทบาทของเขาจึงเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมศิลปะดั้งเดิมนี้ให้ยังคงมีชีวิตและเข้าถึงผู้ชมรุ่นหลัง ด้วยประสบการณ์หลายสิบปี นายเจือมีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับหนังตะลุง ทั้งในด้านศิลปะการแสดง การแกะสลักตัวหนัง และการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ความทุ่มเทของเขาทำให้หนังตะลุงยังคงมีพื้นที่ในสังคมปัจจุบัน แม้ว่าจะเผชิญกับกระแสความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ด้วยความมุ่งมั่นของนายเจือ เพชรสุข ทำให้หนังตะลุงยังคงเป็นศิลปะที่มีชีวิต สร้างความสุขให้กับผู้ชม และเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่คนไทยภาคภูมิใจ คือภูมิปัญญาปักษ์ใต้ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และนี่คือนายเจือ เพชรสุข นายหน้าหนังตะลุง ผู้เป็นกำลังสำคัญในการสืบสานศิลปะแห่งเงา
กว้าง กลางป่าล้วนหญ้าเขียวได้มาเที่ยวเลื่อนเลื่อน เดือนละย้อน จับเสื้อสีขี้ครับสัปดนตัวในสนสู้เรา ต้องเอาตาย ข้าโวคอ ข้อ ข้อสัมผัส การแสดงนั่งลุง เล่นโนราทางปากใต้รักษาไว้ ไงนานเลลานา ช่วยกันอนุรักษ์ เราช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ เราช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ ง่าย ง่ายงามตา หนังตะลุงมโนรา นั่นมีค่าควร อนุชนรุ่นหลัง หวังสืบสายคว้าของไว้ และน้องนุ่ง ช่วยยกชู ของมีค่าทางปากใต้ นั่นมีอยู่สมควรคู่เกียรติไว้ ง่ายยืนนาน อ๋อง่ายยืนนาน
ในโอกาสนี้ดิฉันในนามนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอกราบขอบพระคุณนายเจียเพชรสุข ผู้รู้ด้านหนังตะลุง และนายเผินสุขรอดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลน้ำขาว ที่ได้เมตตาถ่ายทอดความรู้ และสืบสานศิลปะการแสดงแขนงนี้ให้แก่พวกเรา ด้วยความรู้และประสบการณ์อันล้ำค่าของท่านทำให้เราได้เข้าใจและซาบซึ้งในศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านมากยิ่งขึ้น ขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่วงการหนังตะลุงสืบไป ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ